ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปีนะครับ1ล้านบาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดขั้นต่ำ 14,400 บาทแน่นอนนะครับเหมาะกับใครคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับไอ้ขั้นต่ำหมายความว่าไม่มีทางที่คุณจะถูกน้อยกว่านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ลุ้นรางวัลที่ 1 30 ล้านบาทด้วยนะสลากออมสินเนี่ยเป็นรูปแบบการออมที่ผมชื่นชอบนะครับเอาไว้ลุ้นนะเอาไว้ลุ้นนะครับอย่างเดียวจำนวนหน่วยการในการขายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เอาไว้ลุ้น น่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันสลากออมสินนะครับดิจิทัลอายุ2ปีงวด251นะครับหน่วยละ100บาทนะครับโอกาสถูกรางวัลนะครับลุ้นรางวัล24เดือน24งวดนะครับโดยรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทและรางวัลอื่นๆบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะครับไม่เสียภาษีฝากครบอายุนะครับได้ทั้งเงินต้นคืนแล้วก็ดังได้นะครับรางวัลพร้อมกับรับดอกเบี้ยอีกด้วยนะครับ1บาทต่อหน่วยเลยนะครับเพราะนั้นรางวัลดีๆขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด รายละเอียดนะครับเริ่มรับฝากตั้งแต่2กุมภาพันธ์67เป็นต้นไปบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปนะครับอายุสลาก2ปีถูกรางวัลมีโอกาสถูกรางวัล24ครั้งหน่วยละ100บาทนะครับฝากครบ2ปีได้รับ ดอกเบี้ย1บาทต่อหน่วยนะครับร้อยละ 0.5 ต่อปีนะครับกรณีผิดเงื่อนไขนะครับฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ2ปีไม่รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ วงเงินในการรับฝากนะครับ1สามารถทำรายการฝากได้นะครับตาม แต่ที่คุณจะระบุนะครับอย่างเช่นคุณจะฝาก 1,000 5,000 10,000 50,000 นะครับ 100,000 500,000 ก็สามารถทำได้สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปและสูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทโดยระบุจำนวนเงินที่หารด้วย 1,000 ลงตัวเท่านั้นนะครับเพราะมันหน่วยละ100บาทเนาะ วงเงินการทำรายการสูงสุดนะครับ10ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะครับธนาคารจะไม่ออกใบสลากให้ในกรณีเป็นดิจิทัลนะครับและแต่สามารถตรวจสอบผ่านแอป MyMo ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปสาขาก็ได้นะครับ5สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยไม่ต้องนะครับฝากใหม่นะ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเท่านั้นนะครับแล้วก็จะโอนเงินต้นพร้อมโอนเงินที่ซื้อสลากนะครับพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่โอนการออกรางวัลทุกวันที่1ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกวันที่29ธันวาคมและ2พฤษภาคมเท่านั้นนะครับหยุดจัดจำหน่ายวันที่ออกรางวัลการรับเงินรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนะครับ เงื่อนไขหลักนะผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเผือกเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับในการรับโอนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เมื่อสลากครบอายุก็จะรับเงินต้นคืนด้วยนะครับ2ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking MyMo นะครับสำหรับการทำ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ นะทำการฝากถอนต่างๆง่ายนิดเดียว 3 ไม่รับฝากร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 4 ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการและประกันตัว ในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน L/G ได้นะครับสลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับ รางวัลนะครับ รางวัลที่1นะจำนวน1รางวัลมูลค่านะครับ30ล้านบาทรางวัลที่2จำนวน1รางวัลมูลค่า1ล้านบาทรางวัลที่3 5รางวัลนะครับ รางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่4 10รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่5 15รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัว1รางวัลรางวัลละ200บาทรางวัลเลขท้าย3ตัว1รางวัลรางวัลละ40บาท ฝากครบ2ปีนะครับก็ได้ดอกเบี้ย1บาทนะครับ1บาทต่อหน่วยนะครับเท่ากับ 0.5 นะครับถอนคืนได้101บาทนะครับการออกรางวัลธนาคารออมสินจะออกรางวัลนะครับที่สำนักงานใหญ่ทุกๆวันที่1ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์ Facebook นะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา 10 โมงครึ่งถึง 11 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีนะครับซื้อ1ล้านบาทจะได้รับ 10,000 หน่วยนะครับซึ่ง 10,000 หน่วยการันตีถูกทุกงวดนะครับโดยจะถูกเลขท้าย4ตัว1รางวัลและเลขท้าย3ตัว10รางวัลนะครับโดยแบ่งเป็นเลขท้าย3ตัวเลขละ40บาทนะครับ10รางวัลทุกงวดก็งวดละ400บาทคูณ24งวดก็ 9,600 บาท เลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทจำนวน1หมายเลขนะครับ200คูณ1ก็200บาท200คูณ24ก็ 4,800 บาทนะครับ โดยครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ101นะครับคูณ 10,000 หน่วยก็ 1,010,000 บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดนะครับงวดละ600บาทรวมเลขท้าย3ตัวและเลขท้าย4ตัวนะครับ600คูณ24ก็ 14,400 บาทนะครับที่ถูกรางวัลแบบการันตีแน่นอนนะครับ1,010,000 บาทบวก 14,400 บาทเป็น 1,024,400 บาทรับไปเต็มๆเน้นๆนะครับโดยไม่ต้องแบ่งใครเลยนะ สลากออมสินเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการออมนะครับคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะ แบบการันตีถ้าเกิดคุณซื้อนะครับหน่วยเกิน 100,000 บาทแต่หากว่าจะถูกการันตีกี่บาทนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อกี่แสนถ้าซื้อ1ล้านเนี่ยอันนี้ถูกแน่นอนอย่างที่เราว่ากันไปและมีโอกาสลุ้นรางวัลอื่นๆซึ่งถ้าคุณฟุกนะครับคุณมีดวงในด้านนี้ก็อาจจะนะครับได้ครอบครองเงินล้านก็เป็นไปได้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป MyMo ก่อนนะครับ แอป MyMo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัล1ปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อันนี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัล2ปีนะครับแล้วก็เลือก ซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ 2,000 บาทนะครับหน่วยละ100ก็ได้20หน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ